สวัสดีครับผม EP นี้จารย์บูมจะชวนทุกคนมาดูแลสุขภาพกระดูกด้วยไฟโตนิวเทรียนต์สีขาวจะเป็นยังไงไปชมกัน ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจทำความรู้จักกับเจ้าไฟโตนิวเทรียนต์กันก่อนนะครับ ไฟโตนิวเทรียนต์เนี่ยเป็นสารที่พืชสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในการดำรงชีวิตของพืชครับ เช่น ช่วยในการสังเคราะห์แสงหรือว่าป้องกัน UV บางชนิดก็ช่วยในการไล่ศัตรูพืชนั่นเอง ซึ่งเมื่อเราทานพืชเข้าไปครับ แน่นอนว่าเราก็จะได้รับไฟโตนิวเทรียนต์เข้าสู่ร่างกายด้วย แล้วเราก็จะได้รับประโยชน์จากเขานั่นเอง ไฟโตนิวเทรียนต์เนี่ยตอนนี้ที่เรารู้จักกันมีทั้งหมด 14 ตัว แบ่งได้ 5 กลุ่มนะครับ ตามสีของไฟโตนิวเทรียนต์ก็คือม่วง เขียว ขาว ส้ม แล้วก็แดง แล้ววันนี้บูมจะพูดเน้นไปที่ไฟโตนิวเทรียนต์สีขาวนะครับ ซึ่งเป็นไฟโตนิวเทรียนต์ที่เป็นตัว top ๆเลยที่คนเรามักจะขาดกันทำไมเราถึงขาดสีขาวกันเยอะ ลองนึกถึงผักผลไม้สีขาวนะครับ ก็มีกระเทียมถูกไหม หัวหอม ขิงนะครับ พอเวลาพูดมาแบบเนี้ย เฮ้ยบางวันเนี่ยเราแทบจะไม่ได้ทานผัก 3-4 ตัวนี้เลยนะ โดยผักผลไม้สีขาวก็จะมีไฟโตนิวเทรียนต์ที่สำคัญอยู่ 2 ตัวก็คืออัลลิซินและเควซิตินครับ ไฟโตนิวเทรียนต์ที่กล่าวไป 2 ตัวเมื่อสักครู่นะครับ นอกจากจะช่วยต้านอนุมูลอิสระแล้วยังช่วยในการบำรุงสุขภาพกระดูกอีกด้วย อย่างในงานวิจัยนี้เขาก็ระบุชัดเจนเลยนะครับว่าอัลลิซินเนี่ยมีส่วนช่วยในการป้องกันกระดูกพรุนนั่นเองครับ กระดูกพรุนเนี่ยเป็นโรคที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ คือร่างกายคนเราเนี่ยจะเริ่มสูญเสียแคลเซียมไปเมื่ออายุ 30 ขึ้นไปนะครับ เสียอย่างเงี้ยทุกปีทุกปีทุกปี แล้วกระดูกพรุนนะครับเป็นโรคที่ไม่มีอาการเจ็บปวด หมายความว่าพอเราแก่ตัวมากๆเนี่ยกว่าจะรู้ตัวว่ากระดูกเราพรุนไปมาก ก็คืออาจจะรู้ตอนกระดูกหักนั่นเองนะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ความหนาแน่นของกระดูกเขาเนี่ยจะลดลง กระดูกพรุนนะครับตอนนี้ยังเป็นโรคที่ไม่มีการรักษานะครับแต่ว่าเราสามารถป้องกันได้โดยการรับประทานอาหารที่มีแคลเซียมนะครับร่วมกับผักผลไม้สีขาว ซึ่งมีไฟโตนิวเทรียนต์ตามที่บูมได้กล่าวไปแล้วก่อนหน้านี้นั่นเอง พอรู้อย่างนี้แล้วก็หวังว่าในจานอาหารมื้อถัดไปของทุกคนนะครับจะมีผักผลไม้สีขาว แล้วก็มีในปริมาณที่เหมาะสมด้วยนะครับโดยปริมาณผักผลไม้ที่ควรทานต่อ 1 วันนะครับอันนี้บูมพูดรวมทุกสีเลยนะก็ประมาณ 5-9 serving ครับแล้วแต่ว่าตัวเล็กตัวใหญ่ขนาดไหน1 serving เนี่ยก็ประมาณ 1 กำมืออย่างนี้1ฝ่ามือมีผักอยู่อย่างนี้ 1 วันเนี่ยต้องการ 5-9 serving ครับผมสำหรับ EP นี้ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับไฟโตนิวเทรียนต์สีขาว ในส่วนของไฟโตนิวเทรียนต์อีก 4 สีที่เหลือรอติดตามชมใน EP ถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อน คุยสบายสไตล์จารย์บูม สวัสดีครับ